3 โครงการสำคัญสำคัญเขาบอกว่าสามารถที่จะมากระตุ้นกำลังซื้อ มียอดใช้จ่ายรวมทั้ง 3 โครงการกว่า 42,000 ล้านบาทนะโครงการแรกครับเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะ 5 ก็เพิ่มวงเงินนะเดือนละ 200 เข้าไปนะครับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละ นะครับคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีอยู่ประมาณ 13 ล้านคนเศษๆยอดใช้จ่ายรวม 5,185 ล้านบาท อีกหนึ่งโครงการครับท่านผู้ชมครับ เพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษระยะ 3 ก็เพิ่มวงเงิน 200 เหมือนกันนะครับ กลุ่มคนนี้ก็คือกลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงเรื่องของบริการของรัฐ อาจจะไม่มีมือถือสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต การจะมาสมัคร การจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นก็เพิ่มวงเงินให้ไป มีผู้ได้สิทธิ์ประมาณ 1 ล้านคนนะฮะ ยอดใช้จ่ายก็ประมาณ 394 ล้านบาท อีกหนึ่งโครงการนี่เป็นโครงการใหญ่เลย คนละครึ่งเฟส 5นี่เวลาเขาทำสำรวจนะซุปเปอร์โพลเนี่ยปรากฏว่า โครงการไหนที่ประชาชนชื่นชอบที่สุดนี่แหละ คนละครึ่ง เฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 เฟส 4 จนมาถึงเฟส 5 ได้ไปคนละ 800 บาท ถ้าจำกันได้นะท่านผู้ชมครับนี่ ปรากฏว่ามีคนมาลงทะเบียนแล้วก็ใช้สิทธิ์ไป 24 ล้านคน โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชม ประมาณ 30%ของคนไทยอ่ะ 24 ล้านคนคนละครึ่งเฟส 5 ยอดใช้จ่ายครับ 37,000 ล้านบาทเศษๆส่วนใหญ่ไปลงกับร้านอาหารและเครื่องดื่มประมาณ 15,000 ล้านบาท รองลงมาก็เป็นร้านค้าทั่วไปครับ พวกร้านขายของชำร้านโชห่วยนี่แหละประมาณ 11,000 ล้านบาท นะครับ ถัดไปก็เป็นร้านธงฟ้าราคาประหยัด 7,498 ล้านบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านโอท็อปอีก 1,788 ล้านบาทเห็นไหมครับ ร้านโอท็อปก็ได้อานิสงส์นะ แล้วก็พวกบริการต่างๆอีก 602 ล้านบาท มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการ 970,000 ราย ที่สำคัญเป็นร้านค้ารายใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนหน้านี้เฟส 4 เฟส 3 เนี่ยนะ ประมาณ 23,000 กว่ารายด้วย GDP เนี่ยเพิ่มขึ้น 0.12% GDP ก็ผลิตภัณฑ์มวลรวม หมายความว่าคือรายได้ของคนที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน เห็นไหมครับ มีรายได้เพิ่มขึ้น 0.12%แล้วก็การบริโภคภาคเอกชนก็เพิ่มขึ้นอีก 0.58%รวมแล้วมีผู้ใช้สิทธิ์ มีผู้ได้ประโยชน์ไป 38 ล้านคนเศษ